ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ใครหลายคนอาจมองด้วยความห่วงใยในสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น วันนี้ชุมชนไทยพุทธในพื้นที่ได้ลุกขึ้นมามีบทบาทสำคัญในการทำงานเพื่อช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชน อย่างเช่นกลุ่มแกนนำสตรียาบี หมู่ที่ห้า บ้านคู อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ที่ได้ทำงานขับเคลื่อนรณรงค์ให้คนในชุมชนได้เห็นปัญหาและผลกระทบของการดื่มแอลกอฮอล์ตลอดจนชักชวนให้คนในชุมชนได้เข้าร่วมโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาโดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนสามารถทำให้คนเลิกดื่มได้อย่างต่อเนื่องในระยะเวลาประมาณ เก้า ปี จนกลายเป็นต้นแบบของการเข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำงานเพื่อให้ชุมชนมีการพัฒนาตนเองและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ก็เนื่องจากคนหมู่ห้าบ้านครูนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ดื่มสุรานะคะทำให้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายค่ะ ก็จะมีการตั้งวงดื่มสุรากันที่ได้ดื่มก็เพราะว่าเวลามีงานกิจกรรมต่างๆในชุมชน เช่นงานบุญงานประเพณีต่างๆนี่ค่ะ ก็จะมีการรวมตัวกันนั่งว่างวงดื่มเหล้านะคะ เพื่อความสนุกสนานนะคะในตรงนี้ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เพราะว่าทำให้คนในชุมชนของเราอะค่ะ เป็นความดันเบาหวานพวกนี้ก็มีนะคะทำให้คนในครอบครัวมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะพี่เนี่ย ที่เป็น คนดื่มคนหนึ่งอะค่ะ เราก็เลยได้มีการเข้ามาร่วมโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาในตรงนี้ค่ะ โดยทีมของอสมพวกเราอะค่ะ แล้วก็ทีมผู้นำชุมชนนะคะได้เข้ามาร่วมโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาในตรงนี้ ซึ่งปีแรกนะคะ เราก็ได้นำทีมผู้นำชุมชนนะคะมาเข้าร่วมโครงการก่อนก็ประมาณสิบห้าคนนะคะ ผลสรุปในปีแรกก็คือคนที่เลิกเหล้าได้ทั้งสามเดือนนะคะก็มีอยู่ที่สิบสามคน ส่วนคนที่ไปได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็มีอยู่แค่สองคนนะคะ หนึ่งปีที่เราทำมาค่ะ ก็จะมีการ ประกาศรางวัลนะคะให้บุคเป็นบุคคลต้นแบบขึ้นนะคะในปีแรกเพื่อที่ว่าปีต่อไปอะค่ะ เราก็ได้มีการไปชักชวนให้ชาวบ้านกลุ่มที่ยังไม่เข้าร่วมกับพวกเราค่ะ เป็นกลุ่มที่สองเนี่ยมาเข้าร่วมกับเรา โดยการเข้าร่วมในตรงนี้เราก็จะมีการไป ไปชักชวนแล้วก็ไปเก็บข้อมูลนะคะ ให้เขามาเข้าร่วมโครงการกับพวกเราอะค่ะในตรงนี้ ค่ะ
เมื่อตระหนักถึงโทษของการดื่มสุรา ตลอดจนเชื่อมั่นในพลังสตรีในพื้นที่ ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงชุมชนของตนเองให้ดีขึ้นได้ พี่ย้อย คุณจันทิยา พัทบุรี และอสมในพื้นที่ จึงใช้ความคุ้นเคยที่มีกับคนในชุมชน ละลายพฤติกรรม และเก็บข้อมูลเรื่องของการดื่ม ผลกระทบต่อสุขภาพ และปัญหาในด้านต่างๆ รวมทั้งมีการให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพควบคู่กันไปด้วย อีกทั้งยังร่วมมือกับทางอบต.และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ในการขับเคลื่อนกิจกรรมงดเหล้า ขยายผลไปยังร้านค้าที่ขายเหล้า และขยายวงไปยังชาวบ้านทุกคน สามารถเข้าร่วมในโครงการงดเหล้าเข้าพรรษา และมีการต่อยอดงดเหล้าทุกวันพระ เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในชุมชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่อง
ตาลพี่จะมาชวนตานั้นเข้าร่วมโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาสนใจไหม
ต้องหอดกี่วันน่ะกี่วันกี่เดือน
ก็ช่วงเข้าพรรษาสามเดือนเลยมันที่พวกพี่ทำมาทุกทุกปีที่แล้ววะนะเออนี่ปีที่สองพวกพี่จะต้องมาหาคนเข้าร่วมโครงการกับพวกพี่
แต่ว่าไม่รู้จะทำได้ไหมนะ
คิด ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ผือที่ทำได้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่ผือเดือนสองเดือนก็ไม่ผือแต่ว่าลองทำแรกก่อนก็ได้
ต้องแรกก็ได้นะแต่ว่าไม่มั่นใจว่าจะ
เออ เออ เออไม่ผือที่เขาไม่ว่าที่ถึงเราเข้ารวมแล้วถ้าว่าเราทำไม่ได้เราก็ให้ลดปริมาณลงก็ได้ใช่ไหมเหมือนนั้นนั่นที่ไปผือเผื่อนชวนไปกินเหล้าไม่ผือที่เลยฮะต้องได้เลยฮะนะเออเดี๋ยวพี่เอาชื่อเขาเลยนะ
ค่ะ
โอเคจ้ะเขาก็จะเห็นว่าการที่พวกเราเข้าไป ร่วมโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาตรงนี้ก็ทำให้พวกเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้มีการลดการทะเลาะเบาะแว้งลง คือเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้คนในชุมชนของเราได้เข้ามาเลิกเหล้าตรงนี้เราก็ถือว่าเราก็ได้บุญด้วยนะคะที่ทำให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นใช่ไหมคะในตรงนี้ค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มของบทบาทสตรีที่เข้ามาขับเคลื่อนสังคมในประเด็นด้านสุขภาพที่เห็นผลในเชิงประจักษ์และทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นและสร้างครอบครัวที่มีคุณภาพ